ที่มือแม่เปียกไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่น้ำนะคะ ซูมชัดๆ น้ำลายของกะเพรา คือเขาจะเครียดมากเวลาแม่ป้อนยาเนี่ย ยาก็หมด ต้องป้อนไอ้นั้นนะคะ วิตามินเสริมภูมิอะ ไอ้ยาบำรุงเลือดอะ เพราะว่ายาตัวอื่นหมดแล้ว คือ กะเพราถึงพ้นกำหนดที่หมอนัดแล้วอะค่ะ เพราะกะเพราต้องกินยาต่อเนื่องไง ยากินก็หมด พอไม่ได้กินยาก็จะเป็นลักษณะเนี้ยค่ะ แดง <laughs> นี่ไม่ทันได้กินทีนะ แค่ป้อนยาบำรุงเลือดนะคะ ไม่ใช่ว่าป้อนอะไรมากมายนะ แต่แบบกะเพราจะเป็นเด็กที่เครียดอะ เวลากินยาจะเครียดมากเลย <laughs> โอ้ย กะเพราของยาย น้องกะเพราของยาย ไหนคะ ไหนคะ มองไม่เห็นทีนี้ มองไม่เห็น มองไม่เห็นกะเพราเลย ดู น้ำลายยืด คุณหมอบอกว่าเวลาเขาแมว น้องแมวเขาแบบมีอาการอย่างนี้ เวลาเราป้อนยาน่ะ เป็นเพราะว่าเขาเครียดอะค่ะ เพราะว่ากะเพราเป็นเด็กดื้ออยู่แล้วไง โอ้ย น่าสงสารนี่ โอ้ย <laughs> เออ เออ ไป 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 <laughs> เออ